ไปเจอไหน
โอ้ นี่คือ นี่คืออะไรเด็ก
แมลงด้วง
ด้วงด้วงด้วงหรือเปล่าไม่รู้
ด้วงอะไรไม่รู้ แต่มัน
ด้วงหรือว่าแมงได้แล้ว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 ได้
น่าจะกินผลไม้ น้องตด
ไปได้
จับเลยไม่ต้องใช้ไม้หรอก
เฮ้ยไปแล้ว
ๆ แล้วก็จะมีนี่ครับ
บ้าสอง
ตัวอะไรไม่รู้
บ้ากายตายด้วยบ้าก็ตายด้วย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เออนี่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 
ว้าย
นี่คือ
ซาลาเมนเดอร์กิ้งก่าน้ำเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาทำเอง
กิ้งก่าน้ำนะครับ
กองกายมองไม่เห็นเลย
โอ้โห
มาทีมแล้วแมลงปอด้วยแหละ
มันอยู่ในน้ำ
แล้วก็ตรงนี้เยอะแยะเลยพี่โป้
เฮ้ยกองกายมองไม่เห็นเลย
อืม อืม
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วตอดยิง
เอาไม้สองอัน
เฮ้ยได้ตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ย
นี่มันบ้าไป
มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
พอได้แล้ว
เออ
เหมือนเรามาทรมานอ่ะ แต่เราไม่ได้ทรมาน เราแค่อยากรู้
เฮ้ยพอได้แล้ว
อืม เอามาทางนี้ดิเอามาทางนี้สิ
พ่อมาทาง
เอามันขึ้นเอา
เอา
เป่าไว้นี่เองก่อน
เอามันขึ้นบกดิ
เอาไม้สองอันอยู่ติดกันสิ
เอานี่เป็น
ที่มัน.